ถ่ายมุมสูงน้องหมอนทองให้เบิ่งครับ 15 เดือนครับ kf31 ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งตะหนอกหันหน้ามาลูกหมอนทอง สวยงามหมอนทองเอ้ยหมอนทอง ตะหนอกตั้งแผ่นหลังกว้างมากครับถ่ายมุมสูงครับ ถ่ายย่างหนานะครับบ่มีการปรับการดึงคืออุ้ยบ่คือไผ <laughs> บ่มีการปรับการดึงนะครับนี่หนาของแท้ มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ 15 เดือนครับวัดความสูงได้143บวกนะครับ ว่าสิว่า145ละยานมันเกิน ในเบิ่งไทยครับ นะ เบิ่ง แผ่นหลัง กกหางครับ หันหน้ามาลูกหันหน้ามา หนาตาช้าง นี่ก็นี่ก็สร้างแล้วครับ